อุปนิสัยนะครับที่ โดดเด่นมากอย่างหนึ่งเลยนะครับของชาวลัคนาราศี ธนู ไม่ว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีธนูที่เป็นเพศหญิง หรือชาวลัคนาราศีธนูที่เป็นเพศชายนั่นก็คือเป็นคนที่ นะครับเป็นนัก ฟังที่ดีแล้วไม่ใช่ฟังอย่างเดียวฟังแล้วให้คำปรึกษาคู่สนทนาได้ดีด้วย เป็นคุณสมบัติที่ไม่ได้เป็นกันทุกคนไม่ได้มีทุกคนแต่ชาวลัคนาราศีธนูเป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่เกิด ถ้าอธิบายตามหลักของโหราศาสตร์แล้วก็บอกได้ว่าเป็นเพราะว่าชาวลัคนาราศีธนู มีดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวครูบาอาจารย์เป็นดาวคนเก่งเป็นดาวของผู้ที่ทรงความรู้ นะครับเขาจึงมีไอเดียอะไรต่างๆที่สามารถที่จะเป็นคนให้คำปรึกษาเราได้ดีหรือบางครั้งคุณแค่ได้พูดคุยได้เจอหน้าได้พูดคุยได้คุยโทรศัพท์ได้ปรึกษาหารือแล้วคุณมีความรู้สึกว่าเขาปลดล็อก ปัญหาชีวิตเราได้หลายอย่าง และชาวลัคนาราศีธนูอีกเช่นกันนะครับต้องบอกว่าดาวพฤหัสที่กุม ที่เป็นเจ้าบ้านของลัคนาราศีธนูนั้นนอกจากคุณเป็นคนที่รับฟังและให้คำปรึกษาที่ดีแล้วชาวลัคนาราศีธนูยังเป็นคนที่มีไอเดียความคิดที่แปลกออกไปด้วย นะครับสมมุติว่าเราคุยเรื่องนี้เรื่องนี้ นะครับให้ชาวลัคนาราศีธนูฟังเขาก็อธิบายให้คุณฟังว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นคุณควรจะทำแบบนี้ แล้วเขาก็จะสอดแทรกนะครับสิ่งที่เป็นไอเดียที่หลายคนคิดไม่ถึง ให้กับคุณด้วย นี่คือข้อดีอย่างหนึ่งเลยที่นะครับซินแสหมิงเนี่ยทำงานเป็นซินแสทั้งดูฮวงจุ้ยบ้าน นะครับดูโง่เฮงอ่านโง่เฮงแล้วก็เอ่อสิบสองลัคนาราศี เก็บเป็นถ้อยคำความหมายของชาวลัคนาราศีธนูว่าแบบเนี้ยมันมันใช่เลยนี่คือคนลัคนาราศีธนู แต่คนลัคนาราศีธนูเนี่ยเขามีข้อเด่นข้อดีแบบนี้ก็จริงแต่ในส่วนอีกส่วนหนึ่งคือเขาเป็นคนที่มีความเป็นคนโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบการตีกรอบ นะครับเปรียบเสมือนกับคนที่กำลังโก่งคันธนูแล้วก็ยิงไปยังเป้าหมายเขาจะมีเป้าหมายบางอย่างในชีวิตเขา ถ้าเราเองเอ่อรู้สึกดีกับเขา ก็ต้องพยายามที่จะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ support ความคิดความรู้สึกเขาได้ถ้าไปทำอะไรให้เขามีความรู้สึกว่า ทำให้เขาจะต้องจุกจิกยุ่งยากใจไม่ happy แบบเนี้ยคนชาวลัคนาราศีธนูก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มันโดดเด่นมากกว่าชาวลัคนาราศีอื่นๆนะครับทุกคนเนี่ยทุกลัคนาราศีแหละมันมีจุดดีจุดเด่นจุดด้อยที่ต่างกันลัคนาราศีสิงห์ก็มีเมษก็มีแต่มันจะคนละบริบทกันแต่คนธนูมันเป็นแบบนี้ฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะเลือกคบหากับคนลัคนาราศีธนูเป็นผู้ร่วมงาน เป็นมิตรเป็นเพื่อน เป็นคนรัก เป็นเอ่อ partner ต่างๆนะครับถ้าคุณรู้ว่าเขาเป็นคน ใช้นี้แล้วสามารถจะดึงเอาศักยภาพของเขา มาใช้ประโยชน์ไม่ใช่หมายถึงการหลอกใช้นะครับเอามาให้มันผสานกลมกลืนกับเรา ผมเชื่อว่า จะต่างฝ่ายต่างเจริญรุ่งเรืองมากๆทีเดียว ผมยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณมีเพื่อนเป็นคนลัคนาราศีธนูที่กำลังจะทำธุรกิจร่วมกัน แต่คุณน่ะ เอาแต่ไอเดียคุณอย่างเดียวเลยไม่รับฟังคนลัคนาราศีธนูซึ่งจริงๆแล้วเขาอาจจะคิดได้ดีกว่าคุณอีก อย่างเงี้ยไปไม่ได้ธุรกิจคุณมีหวัง นะครับไม่ถึงฝั่งฝันแต่ถ้าเกิดคุณทำใหม่คุณมี partner เป็นชาวลัคนาราศีธนู คุณรู้แล้วว่าเขาเป็นคนมี character นี้พยายามเอาไอเดียพยายามถามให้เขาแสดงความคิดเห็นพยายามปรึกษาเขา นะครับแค่นี้ก็คุ้มแล้วรับรองเลยว่าคุณจะเฮง นะครับธุรกิจหรือสิ่งที่คุณจะทำร่วมกันจะเฮงและปังมากๆหรือถ้าเกิดคุณเป็นคนรักชาวลัคนาราศีธนูคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบเป็นคนรักอิสระ แต่คุณจะต้องไปทำให้เขาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้น เออนั่นแหละไม่มีทางหรอกฮะไม่มีทางที่ความรักของคุณจะไปได้ผมเชื่อมั่นเลย นะครับแต่ถ้าเกิดให้คุณให้พยายามให้อิสระกับเขา นะครับมีเขาเป็นทั้งพี่ทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา นะครับแล้วอย่าไปตีกรอบเขานะครับคนธนูเนี่ย ก็จะเป็นคนรักหรือเป็นแฟนเป็นคู่เป็นสามีเป็นเมียที่ดีของคุณได้เช่นกัน รู้อย่างนี้แล้วนะครับคุณลองดูนะครับว่าคนรอบๆข้างคุณ มีใครเป็นคนลัคนาราศีธนูบ้างหรือคุณกำลังจะทำธุรกิจกับคนลัคนาราศีธนูหรือเปล่า นะครับหรือคุณกำลังคบหากับใครที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูคุณฟังตรงนี้ฟังให้จบถ้าฟังจบแล้วไม่เข้าใจฟังแม่งอีกรอบหนึ่งแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ นะครับเชื่อว่าจะได้ประโยชน์จริงๆนะมันเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถจะอ่านคนได้ถ้าเกิดคุณรู้แน่ๆว่าเขาคนนั้นเป็นคนลัคนาราศีธนู แล้วคนลัคนาราศีธนูเนี่ยณตอนนี้เลยเนี่ยนะครับดาว พฤหัสเขานะครับไปอยู่ตำแหน่งจุลจักรแต่เป็นอาริ น่าจะแบบว่าลุยงานแล้วก็เหนื่อยหน่อยแต่เขาก็มีดาวเสาร์เป็นอุดมเกณฑ์ น่าจะกำลัง ทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้เกิดเป็นความสำเร็จขึ้นมานะครับแล้วก็ดวงครึ่งปีหลัง จะขยับดีกว่าช่วงครึ่งปีแรกนะครับผมอธิบายให้ทั้งชาวลัคนาราศีธนูและลัคนาราศีอื่นๆฟัง นะครับผมจะมีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาให้รับชมรับฟังกันเสมอ ผมเพิ่งดูฮวงจุ้ย คอนโดคุณลูกค้านะครับที่พระรามสามเสร็จโอ้โหเป็นคอนโดที่น่าอยู่มากขนาดค่อนข้างใหญ่เป็นสองห้องนอนเสร็จแล้วก็รีบกลับบ้านนะครับมา ทานข้าวที่บ้านมีของอร่อยอยู่ นะฮะแล้วก็ชอบมานั่งตอบคำถามช่วงแดดร่มลมตกนะครับบริเวณหลังบ้านผม นะครับมันนั่งแล้วมันก็มีความรู้สึกว่ามันคิดไอเดียอะไรต่างๆได้ดี เวลาเราตอบคำถามเราก็อยากจะให้คนที่เขาฟังนั้นได้ฟังแล้วเอาไปใช้ประโยชน์จริงๆ อย่าลืมติดตามซินแสหมิงในทุกๆช่องทางนะครับ ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังในชีวิตของท่าน ไม่ว่าจะเป็นในด้านการงาน การเงิน ความรัก คู่ครองเสน่ห์ สุขภาพ หรือการเสี่ยงโชค สำนักมังกรทองซินแสหมิงมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายจำนวนมากทุกเลขลงทะเบียนเป็นชื่อซินแสหมิงเรียบร้อย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง ไลน์ Official ไอ ดี at Master หมิง หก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  ความเฮงความปังบางอย่างเราสามารถเลือกเอาไว้ใช้งานได้ เบอร์โทรศัพท์มงคลตอบโจทย์ที่สุดขอให้ทุกท่านโชคดี